สวัสดีครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราสู่เกม Roblox ครับผม ทุกคนไม่ต้องตกใจครับ นี่คือเกม Roblox จริงๆ ซึ่งนี้เราอยู่ในเอ่อ map Cinema Slasher สักอย่างหนึ่ง Slasher สักอย่างหนึ่งนะครับ ดูจากโทนเกมแล้วจะเป็นเกมผจญภัยน่ารักน่ารักแน่นอนเลย ให้เราไปลองดูกันดีกว่าครับว่า map นี้เนี่ย มันจะเจ๋งยังไง ไม่รู้นะผมเห็นผ่านๆก็เลยลองกดมาเล่นดู แล้วดู mood เกมมันโอ้โห เฮ้ย ยังกับเกมแบบที่ไม่ใช่ Roblox อะ เฮ้ยไปดูกันเลยครับว่าเกมจะเป็นยังไง ไป Cinema โรงภาพยนตร์ ยังเก๋อะ เฮ้ย คนก็เป็นคนแบบตัวคนเลยนะน่ะ สวัสดีค่ะ ให้ฉันช่วยอะไรดีคะ เออ ผมขอหนังดูเรื่อง Slaughter Planet ครับ โลกนักฆ่าอะไรเงี้ย โอเคได้เลยแค่ นี่นี่โรงหนังนี่เป็นของคุณแล้วนะเนี่ย คุณเป็นคนแรกเลยที่มาที่ฉันเห็นในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ หนังจะเริ่มที่โรงหนังหนึ่งนะ ไปดูได้เลย โอเคครับ แปลผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับ อ่านไม่ทันเหมือนกัน นี่โรงหนังครับ นี่ไงโรงหนึ่ง เราได้อันนี้มาแล้วใช่ปะ ว้าว เดี๋ยวอีผู้สาว เดี๋ยวจะซื้อป๊อปคอร์นหน่อยไหม เออ ดูหนังต้องมีป๊อปคอร์นวะ พี่เกมนะ first person พี่ครับ จะซื้อป๊อปคอร์นยังไงดีครับพี่ หืมหืมหืมตอบที เฮ้ย ไม่ ไม่ให้ไปด้วย ไปครับ งั้นเราก็ต้องเข้าโรงใช่ไหม เราต้องเข้าโรงถูกไหม ได้จ้ะ นี่อะไรอะ อะไรไม่รู้ครับ มันตื้อๆเลย ไปไปไป เข้าก็ได้ โรงหนึ่งถูกไหม งั้นก็ไป ขวาร้ายซ้ายดี งั้นไปขวา ไปขวาไม่ได้ด้วย เลือดสุด ไปซ้ายก็ซ้ายครับ ว้าว หนังจะเริ่มเร็วๆนี้ครับ อะไรเนี่ย เขาบอกว่าฉันเป็นคนเดียวที่อยู่ที่นี่งั้นเหรอเนี่ย ใช่ครับ เธอคือคนเดียว เอ้า ไม่ดียังไม่ทันได้นั่งโต๊ะเลย เก้าอี้ <laughs> อะไรจ๊ะ ฉันยังไม่ได้นั่ง หนังมันแย่ไปกว่านี้ไม่ได้แล้วแหละ But I didn't see ฮะ ฮะ ใช่เหรอ อยู่ว่าเหมือนมีคนดูด้วยป่ะ แล้วแบบ ไม่เห็น อยู่ดีเขาก็หายไปอ่ะ แบบไม่ ไม่ได้ ไม่เห็นเขาเดินออกไปเลยอะไรเงี้ย ไหนไม่มีใครเลยเธอ คิดไปเองหรือเปล่าเราอะ เอ้า เดี๋ยวแล้วใครล็อกใช่ไหมเนี่ย ฉันจะไปทางหนีไฟ ทางหนีไฟแหละจ้ะ ใช้เพิ่มเสียงอะไรดีกว่า ไหม เห็นไหม Control Panel ทำให้เธอรู้ว่านี่คือ Roblox จริงๆนะจ๊ะ เออ อ๋อ no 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 emergency ทำไมบรรยากาศดูไม่น่าไว้วางใจเลยทุกคน เอ้า ให้ออกงี้เลยเหรอ สวยดีครับ ใช่จังซ่าน เดี๋ยวเดี๋ยวโรงหนังวันนี้มันออกมันออกอย่างนี้เลยเหรอวะ ฉันต้องไปหาฉันไปหาไอ้พนักงานคนเมื่อกี้นะจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันน่ะ นี่นี่ ยังไม่ออกจริงเหรอเขาล็อกเธอไว้เลยนะเว้ย จริงกลับบ้านเลยได้ปะ เขายังอยู่นี่ สวัสดีเธอ เฮ้ยใครขังฉันไว้ในห้องโรงหนังอะ ฮะคุณหมายความว่าอะไรคะ เด็กมาดูมาดู อะไรนะ หยุดคุณทำให้ฉันกลัวนะเนี่ย ฟังนะ ฉันคิดว่าจะโทรหาบอสคุณสักอย่างที่นี่มันไม่ปลอดภัยเลยนะ ฉันไม่รู้ดิ อะไรอะ โอ้ยก่อนฉันจะไปอะ บอกทางไปห้องน้ำหน่อยได้ไหม ทางซ้ายเหรอมึงจะเข้าห้องน้ำจริงๆเหรอ ฮะ เอาไม่ใช่ อ๋อออกไปทางขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย กี้ไม่ทันได้อ่านครับ เดี๋ยวไม่กลับบ้านวะฮะ กลับบ้านเลยเหรอน่ากลัว หลั่นไปอีก โหมืดมาก มืดไปไหนเธอ เออ โอ้ยเสียงอะไร เสียงคนกรี๊ดอะ อะไรเกิดขึ้นกับพนักงานฉันต้องซ่อน เราซ่อนไหนเธอซ่อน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  ซ่อนนี้เหรอ นี่ไง นี่โอ้ ครับแล้วก็หายใจหนักๆหายใจแรงๆ โอเคเอาขาขึ้นตรงนี้ดีกว่าปลอดภัยที่สุด ฉันต้อง โอเควิ่งวิ่งครับวิ่งฝ่าไปแล้วก็ไปที่รถของเรา โอเคไม่มีอะไรหรอก โอเคไปที่รถนะ หนึ่งสองสามโอ้ย โอ้ยเอ้า นั่งเฉย เอาไงอะ เตะออกจากเซิร์ฟเลยทุกคน ฮะ what เป็นงง อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นใหม่นะ เฮ้ยแล้วเมื่อกี้คือหลุดหลุดแบบหลุดได้ดีหลุดได้หลุดดีหลุดเก่ง นะครับมันวิ่งได้กดชิปโอ อ๋อเหมือนฉากตอนแรกผมแปลผิดด้วยก็คือมีคนนั่งอยู่ดูด้วยนั่นแหละ นะครับ ไงต่อเครดิตต่อไปครับ คือดนตรีร้ายแรงมาก เกมนี้ดนตรีร้ายแรงมากๆ ไปนี้กลับไปหาพนักงานครับ ไปบ่น ว่า เกิดอะไรขึ้นครับผม นะครับ แล้วก็จะมีพนักงานหญิงกรีด กรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ก็คืออะไรแบบออกมาแล้ววิ่งเหรอหรือว่าอะไร ไม่นะบางอย่างเกิดขึ้นกับ worker ไป เราต้องไปซ่อนครับ ซ่อน somewhere here นี่แหละ ที่นี่แหละครับ ที่นี่แหละครับ ซ่อนเลย อืม ถูแรงมาก กลัวไม่รู้ว่าเราอยู่นี่หรือไง อืม ตอบสิ เสียงอะไรจริง ฉันแค่วิ่งไป วิ่ง วิ่ง วิ่งตัดหน้ามาเลย แล้วก็ไปที่รถของฉันนะ ไป ไม่มีอะไรหรอก มันมี จะมาไหมอ่ะ เดี๋ยวผมจะวิ่งสวนมันนะ ไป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 วิ่ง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 เอา เอา ทำไมครับ โอเค ต้อง ทุกคนครับ รอบที่เอ่อ สามแล้วนะครับ ที่เราจะต้องเดินเข้าโรงหนังนะครับ ไป ดูหนังเรื่องนี้สักสามรอบก็คงไม่ติดอะไร เฮ้ย ใครขังผมในห้องโรงหนังน่ะ ถามกี่รอบแล้วเนี่ย ก็คืออยากรู้ว่าทำยังไงอ่ะ แบบว่าหนีเลยเหรอ คือหนีเมื่อกี้หนีไม่พ้นหรือผมลืมกดวิ่งวะ ไป กดวิ่งก็ได้ครับ ไม่สวยแล้วจริง <laughs> พี่ ไม่รู้ ไหนดีจ๊ะ นู่นนะครับ เราจะเข้าห้องน้ำนู้น จริงๆเขาบอกว่าให้เราวิ่งมาแล้วก็ วิ่งไปที่รถของเราโน้นนะครับ ไป แสดงว่าเกมเขาตั้งปณิธานแล้วครับว่าเราออกไม่ได้ เนี่ย ออกไงก็ออกไม่ได้ พี่จะขังผมไว้ทำไม ไป เออ แล้วถ้าวิ่งไปหนีในห้องอื่นอะ คือเพราะว่าพอเราตายปุ๊บเนี่ย พอเราตายปุ๊บอะ เขาจะ เขาจะไล่เราออกจากเซิร์ฟเลย ก็เลยงงว่า เอ๊ะ ฉันควรทำยังไง ไป ซ่อนไป ซ่อน อ๋อ มันกดชีฟครับผม ผมวิ่งกัน โอ้ย ไม่ชินสักที หรือว่าข้างนอกมีใครอยู่อ่ะ นี่ครับ นี่ดีครับ โอเค วิ่งไปนะครับ แล้วก็ไปที่รถของฉัน โอเค ผมว่าต้องมีอะไรดักแน่เลยวะ มัน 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 มันจะจำผมเยอะไปไหมหือ โอ้ย พอ กูพอ